สำหรับผู้เล่นใหม่หลายคนนะครับที่เพิ่งซื้อเกมนี้มาเนี่ยคงจะยังไม่ทราบนะครับว่าโหมด Daybreak เนี่ยคืออะไรใช่ไหมเดี๋ยวผมอธิบายเบื้องต้นให้ฟังนะครับภายใน ห้า นาทีแล้วเข้าใจเลยนะ Daybreak นะครับคือโหมดที่เราจะได้รับบทเป็นทหาร Red Talon หนึ่งทีม ที่ต้องออกไปดาวน์โหลด Blueprint และก็ข้อมูลของ Cleo กลับมานะครับโดยเพื่อนๆจะได้เล่นเป็นหนึ่งคนในทีมนั้น และต้องคอยป้องกันเด็กเนิร์ดในทีมไม่ให้เขาตายนะครับ การเล่นจะเป็นรูปแบบ Wave Attack and Defense ซอมบี้จะบุกมาอย่างหนักมากๆ ทั้งหมด เจ็ด wave ด้วยกัน แต่ละ wave จะมีเวลาเป็นตัวกำหนดว่าถ้าหมดเวลาแล้วนั่นคือเพื่อนๆผ่านแล้วนะครับ นอกจากจะต้องคุ้มกันแล้วเนี่ย เพื่อนๆก็จะมีหน้าที่อื่นด้วยนะ อย่างแรกคือซ่อมกำแพงนะครับ ถ้าหากว่ากำแพงมันพังไปแล้ว หรือวิ่งเก็บ supply drop ในช่วงท้ายของ wave นะ อันนี้สำคัญนะครับ ไม่มี supply drop ไม่ผ่านนะ ในแต่ละครั้งที่เพื่อนๆเนี่ยเล่นผ่านถึง wave สาม wave ห้า และ wave เจ็ด จะเป็นการปลดล็อก blueprint และก็ของต่างๆที่จะสามารถเอาไปซื้อ และก็เล่นในตัวเกมปกติก็ได้ รวมถึงจะเป็นการปลดล็อกอาวุธเริ่มต้นในโหมดนี้ด้วยนะครับ เพราะงั้นพยายามเลี้ยงเด็กเนิร์ดดีๆให้เขาอยู่รอดจนถึง wave สาม wave ห้า และก็ wave เจ็ด แล้วกันนะครับ การสังหารซอมบี้ในโหมดนี้ รวมถึงการเล่นจบในแต่ละ wave จะทำให้เพื่อนๆนะครับได้รับ Prestige Point นะครับ คะแนนตรงนี้จะเป็น point พิเศษในการเอาไปซื้ออุปกรณ์ต่างๆ แบบ Exclusive จากทีม Red Talon และจะเป็น point ที่ใช้ในการเรียก Red Talon เนี่ยมาเข้าร่วมทีมนะครับ โอเค นั่นแหละครับ นั่นคือเบื้องต้นของโหมด Daybreak นะครับ เวลาเล่นอย่าลืมซ่อมกำแพงละกัน จัดการซอมบี้ให้ไว และก็อย่าให้เด็กเดินตายนะครับ ถ้ารู้สึกว่าไม่ไหวเนี่ย หาเพื่อนเล่นก็ได้นะ เพราะว่าโหมดนี้เป็นโหมด multiplayer ก็ได้นะครับ เล่นแรก ๆ อาจจะยากหน่อย หรือถ้าไม่ไหวจริง ๆ เลยเนี่ย เดี๋ยวมีไกด์ให้นะครับ ไม่ต้องกลัว